สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ map สำหรับฟาร์ม Breach นะครับผมซึ่งวิธีการนี้เวลาที่เพื่อนๆไปฟาร์มแผนที่ที่มีมือ Breach เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้ของที่เยอะมากขึ้นนะครับมีโอกาส drop Exalt เยอะขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่ Dvine เนี่ยจะ drop บ่อยมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนรวมถึงไอเทมอื่นๆด้วยนะ ซึ่งโดยรวมแล้วก็คือจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มมือ Breach ได้ของที่ดีและเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเติมเกม Path of Exile 2 เข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำ map นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยเนี่ยก็คือแต้ม Atlas เนาะ แนะนำให้เพื่อนๆไปเก็บแต้มให้ครบ สามสิบ แต้มก่อนนะครับ จากนั้นก็มาอัพ node นี้เนาะ node เนี้ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มผลของ mod หลักในศิลาของเราเนาะ สองเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน mod หลัก หนึ่ง อันนะครับ เอาง่ายๆว่าในศิลาของเรายิ่งมี mod เยอะแค่ไหนเนี่ยผลของ mod พวกนั้นมันก็จะยิ่งเพิ่มเยอะมากขึ้นเนาะซึ่งจำเป็นกับการฟาร์มของเรามากๆนะ ในส่วนของ node อื่นๆเพื่อนๆสามารถอัพได้ตามสะดวกเลยนะครับทุกคนหรือจะอัพตามผมก็ได้เนาะคือจริงๆแล้ววิธีการอัพอันเนี้ยมันอัพได้หลายแบบนะครับถ้าเพื่อนๆจะเน้นฟาร์ม ritual อย่างเงี้ยมันก็มีวิธีการอัพอีกแบบหนึ่งเนาะซึ่งอันนี้มันไม่มีถูกผิดนะแล้วก็ผมไม่ได้อยากจะบอกว่าอัพแบบนี้ดีที่สุดด้วยนะครับเพียงแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนเฉยๆนะแล้วก็ขี้เกียจ re อัพใหม่เรื่อยๆก็เลยอ่ะอัพแบบนี้ไปเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วก็คิดว่าอีอัพแบบนั้นเนี่ยมันเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่าอะไรแบบนี้ก็อัพได้เลยเนาะตรงนี้ไม่มีถูกผิดนะครับอัพได้ตามสะดวกตามที่เพื่อนๆชอบเนาะทีนี้ต่อไปก็คือแต้ม Breach นะครับในเมื่อเราต้องการฟาร์ม Breach ให้ได้ของที่ดีมากขึ้นแล้วเนาะแต้ม Breach เพื่อนๆก็จำเป็นต้องมีเหมือนกันนะที่สำคัญเลยก็คือ node นี้นะครับมันจะทำให้ monster ที่ออกมาจากวง Breach เนี่ยมีเยอะมากขึ้นเนาะซึ่งมันออกมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยของเราก็จะยิ่งได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้ก็เลยจำเป็นมากๆนะครับและก็ในส่วนของ สอง แต้มสุดท้ายนะครับหรือว่าแต้ม แปด เนี่ยอันนี้อยู่ที่บิวของเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าอัพ node นี้เพื่อนๆจะได้สเก็ต Breach เยอะมากขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีบิวที่ฟาร์มมอนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เคลียร์มอนได้ค่อนข้างช้านะก็แนะนำให้อัพเป็น node นี้แทนนะครับซึ่งมันจะทำให้มือ Breach เนี่ยเปิดแล้วก็ปิดช้าลงเนาะแล้วก็จะได้แบบเออสามารถวิ่งไปฟาร์มจากจุดนั้นจุดนี้ได้ทันนะแต่สำหรับคนที่มีบิวที่เคลียร์มอนได้ไวมากเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็วนะครับสามารถวิ่งจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วก็เคลียร์มอน Breach ได้แทบจะทั้งหมดเลยเนี่ยก็แนะนำให้อัพเป็น node นี้นะครับผมเพราะว่า node นี้เนี่ยมันจะเพิ่มความหนาแน่นของ monster ที่ออกมาจากวง Breach เนาะยิ่งเยอะของมันก็ยิ่งมีโอกาส drop เยอะนะรวมถึงพวกสเก็ต Breach ต่างๆก็มีโอกาส drop เยอะมากขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ข้อเสียก็คือวง Breach เนี่ยมันจะเปิดและก็ปิดเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งตรงนี้อยู่ที่บิวของเราเลยถ้าบิวเราไหวเร็วมากพอเนี่ยแนะนำว่าอัพ node นี้ดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็อีกหนึ่ง Atlas ที่สำคัญเลยก็คือ Simulacrum หรือว่าแต้ม Delirium นะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการเจิมแผนที่ด้วยนะครับซึ่งการเจิมแผนที่เนี่ยจะทำให้เราอยู่ใน Delirium ค่อนข้างนานนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เพื่อนๆใช้แค่สี่แต้มก็พอนะแล้วก็อัพขึ้นมาเป็น node นี้นะครับ node นี้มันจะทำให้ monster ที่ไม่ใช่ unique นะครับ drop สเก็ตจำแลงเพิ่มขึ้น หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือก็คือถ้าปกติ monster ธรรมดาเนี่ยมัน drop หนึ่งเศษเนาะเราก็จะได้สองเศษนะครับถ้ามัน drop สองเศษเราก็จะได้สี่เศษประมาณนั้นก็จะทำให้เราได้รับสเก็ตเมืองจำแลงเนี่ยเยอะมากขึ้นเนาะก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับโอเคทีนี้พอเราเตรียมแต้ม Atlas เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการคัด map แล้วนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการในศิลาพวกนี้เนี่ยมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเพิ่มจำนวนไอเทมที่พบในด่านนี้นะครับทุกคนเนี่ยมีแค่ mod นี้ mod เดียวเลยขอแค่มี mod นี้ก็สามารถนำไปใช้ในการฟาร์มบลีดได้แล้วนะครับทุกคนพอเราได้มาแล้วเราก็เอามาตรวจสอบกับดอยานีก่อนเลยเนาะกด control ค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับทุกคนมันก็จะตรวจสอบให้อัตโนมัตินะสิ่งต่อไปที่เราต้องทำเนี่ยก็คือใช้ Orb Alchemy นะครับแล้วก็กด shift ค้างเนาะแล้วก็คลิกที่ศิลาที่มันขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมาให้เลยเนาะอันนี้เนี่ยก็คือพวกที่มันเป็นศิลาสีขาวนั่นเองพอเราใช้ไปแล้วเนาะศิลาสีขาวพวกนี้มันก็จะกลายเป็นศิลาระดับ rare ที่มี mod ขั้นต่ำเนี่ยคือสี่ mod นั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปเราก็จะใช้เป็น Augment ต่อเลยนะครับทุกคนเพื่อทำให้ศิลาที่เป็นสีม่วงหรือว่าเป็นระดับ magic ที่มันมี mod เดียวเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นมาอีก mod หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะอันนี้เราก็กดใช้ไปเนาะจากนั้นขั้นตอนถัดไปเราก็จะใช้ Regal Orb นะครับในการเปลี่ยนศิลาที่เป็นระดับ magic เนาะให้กลายเป็นระดับ rare นะครับผมเราก็ใช้ไปเลยไม่ต้องสนใจว่ามีอันไหนบ้างหรือว่ามันมี mod อะไรบ้างขอแค่เราทำให้มันกลายเป็นระดับ rare ก่อนนะครับทุกคนซึ่งอันนี้มีหลายอันเลยนะเราก็กดใช้ไปเลยนะครับโอเคแค่นี้นะครับศิลาของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นระดับ rare ทุกอันแล้วเนาะแต่ว่า mod เนี่ยมันก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่ละอันนะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นสายงบน้อยก็คือเริ่มคัดได้เลยนะว่าศิลาอันไหนมันมี mod เพิ่มจำนวนไอเทมที่พบเนาะแต่ว่าในกรณีที่เรามี Exalt ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลืองอะไรเนาะเราอาจจะใช้ Exalt เนี่ยเสริม mod เข้าไปอีกนิดนึงนะครับเผื่อที่ว่าศิลาบางอันเนาะที่มันมี mod แค่สาม mod อย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีเพิ่มจำนวนไอเทมที่พบในด่านก็จริงนะครับแต่ถ้าเราใช้ Exalt เพิ่ม mod เข้าไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง mod เนี่ยมันก็อาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องงบมากนะก็คือเราสามารถทำได้นะแต่ถ้าใครที่แบบฟาร์มในช่วงแรกๆยังไม่ได้มีเยอะอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ต้องทำนะครับทุกคนอันนี้เตือนไว้ก่อนเนาะ
เติมสามก๊ก Origin คุ้มกว่า ไวกว่า พร้อมรับไอเทมสุดพิเศษ สะดวกสุดที่ Richman Shop
เช็คดูก่อนศิลาอันไหนมี mod เยอะๆเนี่ยข้ามนะครับแต่ศิลาอันไหนมี mod แค่สาม mod แบบนี้ผมจะใช้ Exalt แค่สองครั้งนะเพื่อไม่ให้มันเปลืองมากเนาะถ้ากดไปสองครั้งแบบนี้ยังไม่มี mod เพิ่มจำนวนไอเทมโผล่ขึ้นมาเราก็อาจจะคัดเอาศิลานี้ออกไปเนาะแต่เบื้องต้นเราใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้มีเยอะแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้อ่ะอันนี้มีสามเราก็ใช้ไปสองครั้งนะครับอันนี้มีสามกดไปสองครั้งอันนี้มีสี่นะครับเราก็อาจจะกดไปแค่ครั้งเดียวก็พอเนาะเออเพราะว่ามันมีสี่อันอยู่แล้วนะอันนี้ก็มีสามนะครับเราก็กดไปสองครั้งแบบเนี้ยเออเราก็ทำทำไปนะครับทุกคนหรือถ้าแบบเราขี้เกียจมานั่งดูทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยก็กดไปเลยทุกอันนะครับ ยัดไปเลยทุกอันเนาะอันละ สอง ครั้งสูงสุดแค่ สอง ครั้งพอไม่งั้นมันจะเปลืองมากจนเกินไปนะทีนี้ถามว่าเรายัดไปแบบนี้มันจะเปลืองไหมแน่นอนแหละว่ามันเปลืองนะครับแต่ทีนี้ต่อให้เรายัดไปแล้วมันไม่มี mod ตามที่เราต้องการเนาะเราก็ยังสามารถเอาไปขายต่อได้นะเออปกติขั้นต่ำแล้วของศิลาเลเวลสิบห้าเนี่ยเราจะขายต่ำๆก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ถูกไหมครับหรือถ้าเอาเป็นราคาตลาดเลยมันก็จะอยู่ที่ สอง เอ็กซ์ เนาะซึ่งส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่ามันจะเป็นสีขาวสีทองสีม่วงอะไรนะคนที่เขาอยากใช้จริงๆเนี่ย สอง เอ็กซ์ เขาก็จ่ายรวมๆกันไปเลยเพราะเขาก็ขี้เกียจคัดเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราขายออกนะครับเราก็จะได้ทุนคืนมา สอง เอ็กซ์ นั่นเองโอเคทีนี้สมมุติว่าเราเพิ่ม mod เพิ่มอะไรเสร็จหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเราจะมาเริ่มคัด mod กันแล้วนะสมมุติว่าเรามีศิลารวมกันเยอะๆแบบนี้นะครับผมเวลาที่เราจะคัดเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ในช่อง keyword ตรงนี้นะโดยการใส่ฟันหนูเข้าไปสองอันก่อนนะครับผมจากนั้นให้พิมพ์ keyword เข้าไปคำว่านวลของ i แค่นี้ก็พอนะครับจริงๆมันคือ keyword ของคำว่าจำนวนของไอเทมนะครับนี่จำนวนของไอเทมนะครับแค่นี้แต่ว่าถ้าเราพิมพ์จำนวนของไอเทมไปเนี่ยมันยาวนะถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็ให้พิมพ์ยาวๆแบบนี้ก็ได้เนาะซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่ผมหานะผมจะใส่แค่คำว่านวลของ i แค่นั้นพอนะครับทุกคนแค่นี้มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันแล้วนะซึ่งมันก็จะไฮไลท์เป็นศิลาทุกอันของเรานะครับที่มี mod เพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบในด่านนั้นเนี่ยให้เรานั่นเองเนาะแต่ทีนี้ศิลาที่มี mod นี้ที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะมีความ perfect อยู่ สาม ระดับนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับระดับแรกก็คือมีแค่ mod เดียวเนาะก็คือมีจำนวนของไอเทมแค่ mod เดียวเนี่ยเราก็เลือกมาใช้งานได้เลยเนาะเลือกเอาไปฟาร์มได้เลยแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันเป็นศิลาที่ดีมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับให้เราเติมฟันหนูเข้าไปอีกสองอันเนาะจากนั้นพิมพ์ keyword เข้าไปว่ายากของไอเทมนะครับทุกคนอ่าอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการคัดกรองลึกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยการให้ศิลาชิ้นนั้นเนี่ยจะต้องมีเพิ่มจำนวนของไอเทมและก็เพิ่มระดับความหายากของไอเทมในศิลาชิ้นเดียวนะครับอย่างเช่นศิลาอันนี้เนาะสังเกตว่ามีทั้งเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบนะครับแล้วก็มีทั้งเพิ่มระดับความหายากของไอเทมที่พบด้วยนะพอเราเลือกที่จะคัดศิลาที่มันมีสอง mod นี้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีอีกหนึ่งระดับนั้นนั่นก็คือเพิ่มเข้าไปอีก keyword หนึ่งนะครับก็คือ Monster Rare นั่นเองซึ่งผมย่อแค่เตอร์ Rare ก็พอเนาะไม่จำเป็นต้องเติม Monst นะครับมันก็ไฮไลท์ให้แล้วเนาะพอคัดกรองลงมาอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มเหลือน้อยลงมาแล้วนะครับแต่แม้จะเป็นจำนวนน้อยเนาะแต่ว่าศิลาพวกนี้เนี่ยมันมีสาม mod ที่ดีต่อการฟาร์มบลีดมากๆนะก็คือมีทั้งเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบเนาะไอเทมเราก็ drop เยอะขึ้นนะครับเพิ่มระดับความหายากของไอเทมที่พบนะครับทำให้ไอเทมของเรามัน tier สูงขึ้นนะครับก็จะมีโอกาส drop Exalt เยอะขึ้นมีโอกาส drop สกุลเงินแล้วมันกลายเป็น Dvine เนี่ยสูงมากขึ้น และก็มีเพิ่มจำนวนของ Monster Rare ด้วยซึ่ง Monster Rare ทุกตัวนะครับเวลาที่เราฆ่ามันได้เนี่ยมันก็จะ drop ไอเทมที่เยอะมากกว่าปกติเนาะบางทีก็ drop เป็นศิลาให้เราบางทีก็ drop เป็น Exalt หรือว่าสกุลเงินต่างๆให้เราเอาง่ายๆว่ายิ่ง Monster Rare เยอะมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ไอเทมจาก Monster Rare พวกนี้เนี่ยเยอะมากๆเนาะดังนั้นศิลาที่มีสาม mod นี้นะครับก็จะเป็นศิลาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะกับการเอาไปทำต่อหรือว่าฟาร์มต่อมากๆเลยนะครับผม โอเค ทีนี้พอเราคัดศิลาพวกนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะสิ่งต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือเอา Exalt มาเพิ่ม mod พวกนี้ให้มันตันไปเลยนะครับถามว่าทำไมเราต้องทำให้มันตันด้วยนะครับเหตุผลก็เพราะว่า Atlas Passive Node นี้เลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกเนาะก็คือยิ่งเรามี mod ในศิลาเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยผลของ mod พวกนั้นมันก็จะยิ่งสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเราเลยจำเป็นต้องทำให้ศิลาพวกนี้เนี่ยมี mod เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองเนาะแล้วทีนี้พอเรายัด mod ทุกอันจนตันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายในการคัดไอเทมก็คือเราจะเอาไอเทมที่มีเอฟเฟกต์ด้านลบที่ไม่ดีกับเราเนี่ยออกไปเนาะซึ่งเอฟเฟกต์ด้านลบมันแล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบด่านที่มันมีพื้นลุกไหม้นะครับเพราะว่าเวลาเราเดินผ่านเนี่ยบางทีเลือดเราแบบไหลเร็วมากๆนะทุกคนดังนั้นศิลาอันไหนก็ตามที่มันมีพื้นลุกไหม้นะครับผมจะไม่ใช้เนาะเราก็ใส่ keyword เข้าไปคำว่าพื้นแล้วก็ลุกไหม้นะครับผมมันก็จะไฮไลท์ศิลาที่มันมีพื้นลุกไหม้มาให้เรานะครับซึ่งมีอยู่อันนึงนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็จะเลี่ยงนะครับถ้าเล่นไหวก็เล่นนะถ้าเรารู้สึกว่ามันเปลืองแต่ก็รู้สึกว่าบิวเราโหดมากพออยากเอาไปเล่นก็เล่นนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงที่จะตายเนาะก็เอาไปขายต่อก็ได้เอาไปให้ใครก็ได้หรือเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับทุกคนทีนี้มันก็จะเหลือแค่ศิลาดีๆทั้งนั้นตามที่เราต้องการนะครับเราก็หยิบออกมาเลยนะเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเอาไปเจิมนั่นเองนะครับผมสำหรับขั้นตอนการเจิมเราจะใช้เป็นสารกลั่นพวกนี้นะครับผมในการเจิมศิลาเนาะแต่ผมต้องเตือนก่อนนะครับว่าการที่เราจะเจิมได้เนี่ยเราจะต้องมั่นใจมากพอนะว่าบิวเราโหดนะบิวเราเนี่ยจะต้องโหดเลยก็แรงระดับหนึ่งนะครับถึงจะเล่นแผนที่ที่มันถูกเจิมไปแล้วได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆจะตีมอนไม่เข้าไม่ก็เดินเข้าไปในด่านแค่ไม่กี่วิเนาะโดนมอนตีทีเดียวเราตายอะไรแบบนี้เนาะเออเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเลยครับดังนั้นถ้าบิวของเพื่อนๆยังไม่แข็งพอนะก็แนะนำว่าเอา map พวกนี้เนี่ยไปฟาร์มได้เลยนะครับไม่ต้องเจิมในส่วนนี้เนาะแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะแต่ทีนี้ถ้าเราแบบเอ้ยบิวเราโหดแล้วนะครับเรามั่นใจว่าสามารถฟาร์มได้แล้วก็ไม่ตายจากการเข้าไปฟาร์มในแผนที่ที่ถูกเจิมเนี่ยเราก็มาเจิมกันต่อนะสำหรับวิธีการเจิมเราก็จะใช้สารกลั่นที่ได้จากการลง map Delirium หรือว่า Simulacrum นะครับทุกคนซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันก็จะให้เป็นเอฟเฟกที่แตกต่างกันนะอ่าอย่างเช่นผมใช้เป็นสีแดงเนาะมันก็จะทำให้ศิลาอันนี้เนี่ยมี mod เพิ่ม Monster Magic เข้าไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือให้ Monster Magic มันมีเยอะมากขึ้นเนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นสีชมพูนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มขนาดของกอง monster แทนนะครับทำให้ monster มันมีหลายๆกองมากขึ้นนะแล้วก็สีเหลืองนะครับก็จะเป็นการเพิ่มระดับความหายากของไอเทม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่อง Exalt เนี่ยก็ใช้อันนี้ในการฟาร์มก็ได้นะครับทุกคนแต่เวลาที่เราจะฟาร์ม Breach เนี่ยไหนๆเราก็ทำแผนที่มาแล้วเนาะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่ใช้สีเหลืองอันนี้กันนะครับแต่ว่าเราจะใช้เป็นสีเหลืองอันนี้แทนเนาะที่มันชื่อว่าสารกลั่นพารานอยนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าเราไปแลกกับอันว่ามันจะค่อนข้างแพงกว่านะสามอันตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่า Exalt นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเนาะซึ่งถ้าเรามองว่ามันคุ้มเนี่ยเราก็เอามาเจิมได้เลยนะสำหรับพารานอยอันนี้นะครับมันจะเป็นการเพิ่มจำนวนของ monster rare เข้าไปอีก สี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะดังนั้นสารกลั่นอันนี้เนี่ยก็เลยค่อนข้างเป็นที่นิยมเนาะในการเอามาเจิมแผนที่สำหรับการฟาร์มมือบรีดเนี่ยมากที่สุดแล้วนั่นเองอ่าถ้าเราคิดว่าโอเคแบบนี้แล้วก็กดหยดสารไปได้เลยนะครับก็จะเป็นการเจิมเข้ามาแบบนี้จากนั้นศิลาของเราเนี่ยมันก็จะมีควันสีขาวๆโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็มี mod ที่เราเจิมไปเมื่อกี้เนาะโผล่ขึ้นมาที่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือจบแล้วนะเพื่อนๆเอาแผนที่นี้ไปฟาร์มได้เลยนะครับทุกคนไม่มีต่อนะแต่สำหรับสายพนันนะครับคนที่ชอบเสี่ยงดวงถ้ายังอยากทำต่ออีกนะครับผมสามารถใช้วาโอบในการยัดเข้าไปอีกหนึ่งอันเป็นขั้นตอนสุดท้ายได้นะซึ่งการยัดวาโอบเนี่ยมันต้องลุ้นและก็เสี่ยงพอสมควรนะครับทุกคนมันอาจจะกลายเป็น mod แย่ก็ได้นะครับ mod ดีๆที่เราใส่มาเนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนไปเป็น mod อื่นที่มีแต่เอฟเฟกต์ด้านลบเนาะหรือเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้มันอาจจะหายไปถูกลดอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราดวงดีจริงๆแผนที่ของเราก็จะมี mod ที่แบบเออสูงมากขึ้นโอกาส drop ศิลานำทางอาจจะสูงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมแม้กระทั่งศิลาอันนี้เนี่ยก็อาจจะถูกอัปเกรดให้กลายเป็นเลเวลสิบหกเลยก็ได้เนาะซึ่งผมจะไม่ทำให้ดูนะแต่ว่าผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เนี่ยผมทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับก็เอาวาโอบเนาะมายัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่าโชคดีนะครับที่ได้เป็นด้านบวกมาก็คือศิลาอันนี้เนี่ยมันถูกอัปเกรดกลายเป็นเลเวลสิบหกนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าดวงดีนะโดยที่ mod ก็ยังมีเพิ่มจำนวนไอเทมเนาะเพิ่มหายากเลยก็มี monster rare ด้วยนะครับก็คือแบบดีสุดๆไปเลยนะศิลาอันนี้โอเคทีนี้พอเราทำศิลาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็คัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องไปหาแท็บเล็ตมาด้วยเนาะซึ่งแท็บเล็ตเนี่ยก็จะเป็นกับการฟาร์มของเรามากๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราจะต้องเอาไปยัดหอคอยนะครับเพื่อเพิ่ม buff effect ให้กับแผนที่ของเราเนาะให้มันฟาร์มได้ดีมากยิ่งขึ้นนะซึ่งเอฟเฟกของแท็บเล็ตที่เราต้องการเนี่ยก็อันเดิมเลยนะครับทุกคนก็คือเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบเนาะแล้วก็ใส่ keyword เดิมเข้าไปนะครับก็คือจำนวนของไอเทมนะครับอ่าประมาณนี้ซึ่งอันนี้ผมคัดมาแล้วนั้นในหน้านี้มันก็เลยไม่มีเนาะแต่ว่าอันที่ผมคัดมาแล้วเนี่ยผมย้ายมาอยู่หน้านี้แทนนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าด้านบนมันเป็นแผนที่ในระยะมีด่าน breed เพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีเนาะก็แนะนำให้เป็นเจ็ดด่านขึ้นไปนะถ้าต่ำกว่าเจ็ดด่านเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับบางทีเราไม่มีไงเออเราใช้ห้าด่านแค่นั้นมันก็เล่นได้แล้วเพียงแต่ว่าหาที่มันมีเยอะๆดีกว่านะครับผมจะได้แบบเออไม่มานั่งเสียเวลาคัดอะไรนู่นนี่นั่นเนาะก็แนะนำว่าให้มันเป็นเจ็ดด่านขึ้นไปก็จะดีนะครับแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆเราใช้อันอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ที่มันมีด่าน breed ก็ได้นะครับผมเนี่ยอาจจะใช้เป็นกระจกเดลิเลียมอาจจะใช้เป็น monster level บวกหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ได้หมดขอแค่มีเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบในด่านแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วทีนี้สำหรับศิลาที่มันไม่ได้มี mod ตามที่เราต้องการเลยนะครับมีแต่ mod อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเราก็สามารถเอาอันซ้ำสามอันเนาะแบบนี้ไปหลอมได้นะครับเผื่อว่ามันจะมี mod ดีๆอันใหม่เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ผมก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะใช้สามอันที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับเอามาหลอมก็จะกลายเป็นอันใหม่ทีนี้เราก็ลองมา ตรวจสอบดูนะครับผมได้มาเป็นอันนี้เพิ่มจำนวนของศิลานำทางที่พบเนาะแล้วก็ยัด augment ไปอันนึงนะครับให้มันมี mod ม่วงสองอันโอเคทีนี้พอเรามีทั้งศิลาที่ทำมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีทั้งแท็บเล็ตที่มี mod ตรงตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องมาเคลียร์แผนที่อื่นๆที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับแล้วก็หาจุดที่เหมาะกับการฟาร์มบลีดนะครับซึ่งผมก็หาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือบริเวณนี้เนาะคือพยายามหาจุดที่มันมีหอคอยอยู่ใกล้ๆกันเยอะๆนะครับทุกคนเผื่อว่าเราเอาศิลาเข้าไปยัดแล้วเนี่ยมันจะได้ทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันซ้อนกันเยอะๆนั่นเองเนาะแล้วก็ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาศิลามายัดในหอคอยนะครับผมให้ไปเคลียร์แผนที่ที่มันฟาร์มยากๆออกไปก่อนนะครับแผนที่ที่ฟาร์มยากคือยังไงก็คือแผนที่ที่มันมีจุดเลี้ยวเยอะๆนะครับผมแผนที่ไม่กว้างเนาะมีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะเราเดินลำบากอย่างเงี้ยเวลาที่วง Breach มันขยายออกมาแล้วแบบเราเดินไปติดตรงนั้นบ้างติดตรงนี้บ้างนะครับคือเอาง่ายว่ามันฟาร์มลำบากนั่นแหละมันไม่กว้างเนาะพวกนี้เนี่ยจะนับว่าเป็นแผนที่แย่ทั้งหมดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแผนที่ไหนมันแย่บ้างหรือแผนที่ไหนมันเหมาะกับการฟาร์มบ้างเนาะผมก็มีไฟล์ชีตนะครับผมอันนี้น่าจะของฟับกันมั้งผมไม่มั่นใจนะผมก็แบบเออไปเอาจาก Discord ไปอีกทีนึงนะทุกคนผมเซฟไว้ตั้งแต่แรกๆและนานมากแล้วแต่คิดว่าน่าจะเป็นของฟับกันนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะหรือใครทำก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูได้นะครับวิธีการดูเนี่ยง่ายๆเลยอันแรกเนี่ย navigation ก็คือถ้าเป็นเลขสี่หรือว่าสีเขียวเนี่ยหมายความว่าแผนที่นี้กว้างเลยก็ฟาร์มดีมากๆนะครับแนะนำให้ทำแผนที่นั้นเป็นมือบลีดแล้วก็เข้าไปฟาร์มเนาะมันจะฟาร์มได้ดีและก็ง่ายมากๆนะส่วน black tag ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งกีดขวางนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีแต้มก็คือสิ่งกีดขวางน้อยเนาะก็จะฟาร์มง่ายฟาร์มสบายแผนที่โล่งส่วนอื่นๆที่เหลือจะเป็นรายละเอียดนะครับว่าเออแผนที่นั้นมันเป็น biome แบบไหนนะครับแล้วก็มันมีโบนัส drop อะไรด้วยซึ่งพวกนี้ผมมองว่าไม่ได้จำเป็นที่เราต้องมาซีเรียสมากนะครับขอแค่แผนที่นั้นมันฟาร์มง่ายเป็นสีแต้มเนี่ยมันก็เพียงพอกับการฟาร์มแล้วที่เหลือเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเนาะแล้วก็เขามีตัวอย่างด้วยนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างแผนที่ที่ฟาร์มง่ายมากๆเนาะก็คืออย่างเช่นแผนที่สวรรค์หน้าอย่างเงี้ยเออมันก็จะค่อนข้างกว้างเนาะสิ่งกีดขวางน้อยนะครับหรือว่าแผนที่ Steppe นะครับอันนี้ก็กว้างเหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งกีดขวางน้อยกว่าสวรรค์หน้าอีกนะเออแล้วก็มีพวก Willow นะครับผมลัสโบอะไรแบบนี้นะพวกนี้มันจะฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเช็คกันดูเอาเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเนาะโอเคทีนี้ย้อนกลับมาที่การเคลียร์ map ของเราเนาะในเมื่อเรารู้แล้วว่าแผนที่ไหนมันไม่ดีนะครับให้เราเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยถามว่าทำไมต้องเคลียร์นะครับก็เพราะว่าเวลาที่เราจะเอาแท็บเล็ตเข้ามาใส่เนี่ยมันจะมีบอกนะว่าแผนที่ในระยะจุดๆด่านเนี่ยมันจะมีมือบลีดโผล่ขึ้นมาเนาะซึ่งในระยะก็คือระยะวงกลมนี้นะครับผมถ้ามันมีแผนที่ที่เรายังไม่ได้เคลียร์เกินเจ็ดด่านเนี่ยมันก็จะสุ่มเกิดนะครับอ่ามันก็อาจจะไปโผล่ที่จุดนี้บ้างจุดนี้บ้างอ่าหรือว่าพวกที่มันยังไม่มีมือบลีดโผล่ขึ้นมาเนี้ยมันก็จะสุ่มๆๆไปหมดเลยซึ่งบางทีถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์ map ที่มันฟาร์มยากๆไปเนาะมันอาจจะไปโผล่ที่ map นั้นก็ได้ซึ่งก็เหมือนเราเสียแผนที่ฟาร์มบลีดดีๆไปหนึ่งแผนที่อ่ะเออมันก็จะ ไม่ค่อยคุ้มนะครับแล้วก็เวลาเราเข้าไปฟาร์มอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาด้วยเนาะดังนั้นเราก็เข้าไปเคลียร์แผนที่พวกนั้นเนี่ยออกให้หมดก่อนเนาะให้มันกลายเป็นสีเขียวนะครับซึ่งจุดที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยหมายความว่าถ้าเราใส่แท็บเล็ตเข้าไปแล้วมือบลีดมันจะไม่โผล่มาในจุดพวกนี้แน่นอนนะเพราะว่าเราเคลียร์ไปเรียบร้อยนั่นเองมือบลีดเนี่ยมันก็จะไปโผล่ในจุดอื่นที่เป็นจุดสีฟ้าแทนนะครับผมที่อยู่ภายในวงรัศมีของหอคอยอันนั้นนะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าเออทำไมเราต้องไปเคลียร์แผนที่ที่มันฟาร์มยากๆออกไปก่อนนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกเบื่อนะครับว่าเออแผนที่ยากๆพวกนั้นเนี่ยมันฟาร์มนานนะแล้วก็สามารถล่นระยะในการฟาร์มของเราได้โดยการใช้ศิลาเลเวลต่ำๆเข้าไปฟาร์มได้นะครับผมบางแผนที่เนี่ยมันจะมีบอสนะครับผมอ่ะบอสแบบเนี้ยคือเราต้องวิ่งไปฆ่าบอสก่อนหรือทำเงื่อนไขบางอย่างให้มันครบก่อนมันถึงจะผ่านถูกไหมซึ่งบางทีเนี่ยมันเสียเวลานะทุกคนเราก็อาจจะทำการเอา map เลเวลต่ำๆนะครับเนี่ยมาซื้อกับดอยานีก็ได้เนาะแล้วก็เอา map เลเวลหนึ่งนะครับไปเคลียร์ทิ้งก่อนแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นนะแค่ไปเคลียร์สัญลักษณ์มันออกเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นแผนที่นี้ให้ดูนะครับเราก็เอาศิลาเลเวลหนึ่งเนี่ยเข้าไปเลยแล้วก็กดเดินทางเข้าไปนะครับแต่ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเล่นนะครับเพราะหลักๆเราแค่ต้องการเคลียร์สัญลักษณ์บอสให้มันหายไปเฉยๆเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็เอาศิลาอันใหม่เนี่ยมาเปิดซ้ำต่อได้เลยครับทุกคนพอเราเปิดซ้ำอีกทีนึงเนี่ยเงื่อนไขในการตีบอสต่างๆเมื่อกี้มันก็จะหายไปแล้วเห็นไหมทุกคนมันเหมือนกับว่าเราเข้าไปแล้วเราตายอ่ะพอเรากลับออกมาเนาะบอสในแผนที่นั้นหรือว่าสัญลักษณ์พวกนี้ในแผนที่นั้นเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับทุกคนมันก็จะกลายเป็นแค่แผนที่ธรรมดาธรรมดาแผนที่หนึ่งเนาะซึ่งเราก็เอาศิลาที่มีเนี่ยเข้าไปฟาร์มต่อได้เลยเนาะหรือจะเอาศิลาเลเวลต่ำๆไปวิ่งก็ได้เลยก็พยายามวิ่งให้มันเร็วที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องเคลียร์ให้มันหมด map ไม่ต้องตีนู่นนี่นั่นขอแค่แผนที่มันขึ้นว่าสำเร็จเนี่ยเราก็รีบวาร์ปกลับออกมาเลยนะครับผมเราก็จะได้แบบไม่เสียเวลาด้วยนั่นเองนะครับโอเคแล้วทีนี้สมมุติว่าในบริเวณรอบๆหอคอยพวกนี้เนี่ยเราเคลียร์แผนที่ที่มันฟาร์มยากๆออกไปทั้งหมดแล้วนะครับอ่าสมมติว่ามันเหลือแค่แผนที่ดีๆเนาะที่เหมาะกับการฟาร์มบลีดนะครับสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเอาแท็บเล็ตเนี่ยมายัดในหอคอยพวกนี้นะครับเพื่อให้แผนที่ที่เหลืออยู่เนี่ยมันได้ buff เพิ่มจำนวน drop item นั่นเองเนาะอย่างเช่นแผนที่นี้นะครับทุกคนสังเกตนะว่ามันมีเพิ่มจำนวนของไอเทมที่พบในด่านเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอันนี้คือผมทำกับหอคอยเนาะผมยัดในหอคอยพวกนี้ไปแบบหลายหอคอยมากๆนะครับมันก็เลย stack กันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนแผนที่นี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปฟาร์มเนาะมันก็จะเพิ่มจำนวน drop เข้าไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราดวงดีนะบางทีเนี่ยเข้าไปฟาร์มสาม map ติดก็ drop Dvine สามเม็ดติดเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดวงเหมือนเดิมนั่นแหละบางทีเราทำมาเยอะแค่ไหนมันไม่ drop ให้ก็มีนะครับมันก็ยังมีหอคอยที่ผมยังไม่ได้ใส่แท็บเล็ตอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะก็คือหอคอยนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าแผนที่มันจะฟาร์มยากอะไรหรือเปล่าแต่สมมติว่ามันมีแต่แผนที่ดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็กดใส่ไปเลยนะครับมันก็จะมีมือบลีดโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็แผนที่อื่นๆเนี่ยมันก็จะได้ stack เพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมอันนี้มันก็มีเพิ่มจำนวนไอเทมที่พบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้อยู่ในวงเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทุกคนคือแบบเยอะมากเลยนะอันนี้คือเยอะสุดๆแล้วนะเนี่ยอันนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคือแบบอืมน่าฟาร์มสุดๆนะครับแต่ว่ามันเป็น map ที่ฟาร์มยากไหมนี่มันอีกเรื่องนึงนะเอออันนี้ผมไม่ได้คัดเนาะเพราะว่าผมขี้เกียจนะครับแล้วก็ผมจะใส่อันนี้เข้าไปอีกนะครับที่มันจะเพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ยัดไปอีกเลยนะครับผมนี่มือบลีดโผล่ขึ้นมาแล้วแทบจะทุกด่านบริเวณนี้เนี่ยมีมือบลีดแทบจะทั้งหมดแล้วนะแล้วก็อันนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยด่านพวกนี้เก้าสิบเจ็ดอันนี้เก้าสิบเจ็ดแล้วก็อันนี้ก่อนหน้านี้เป็นสามสิบห้าเนาะเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับพยายามดัน map เข้าไปเนาะให้มันไปเจอแบบจุดที่มันมีหอคอยใกล้ๆกันเยอะๆแบบนี้เนี่ยเออแล้วเราก็เอาแท็บเล็ตมายัดๆรวมกันไปเลยนะครับทุกคนจุดที่แนะนำก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะอ่าพยายามทำให้เพิ่มจำนวนตรงนี้เนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็เหมาะกับการฟาร์มแล้วนะครับแต่ทีนี้มันก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับในเมื่อศิลาของเราเนี่ยเจิมให้มันเป็น Delirium มาแล้วใช่ไหมทุกคนคือถ้าเป็น patch ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราเอา Delirium ไปลงในด่านที่มันมี Delirium แบบนี้เนี่ยมันเหมือนจะ bug นะเอออันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้เขาแก้แล้วหรือยังนะครับแต่ว่าถ้าเขายังไม่แก้เป็นไปได้ก็เลี่ยงนะครับด่านไหนที่มันมี Delirium อยู่แล้วเนี่ยเราก็พยายามอย่าเอาศิลาที่เจิมไปแบบนี้เนาะเข้าไปเล่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ bug นะแต่ถ้าเขาแก้แล้วอันนี้เพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะคือผมก็ไม่ได้ตามนะช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะครับโอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับผมสำหรับการทำแผนที่เนาะที่จะเอาไว้ฟาร์มบลีดนะครับรับรองว่าเวลาฟาร์มบลีดจะได้ของเยอะขึ้นแน่นอนนะครับทั้ง Exalt ทั้ง Dvine ก็อาจจะ drop บ่อยมากขึ้นนะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ด้วยกันนะครับทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะเพื่อนๆก็ลองเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับไม่จำเป็นต้องทำตามผมทั้งหมดเนาะอันไหนดีก็เอาไปปรับใช้อันไหนไม่ดีไม่ถูกใจเนี่ยก็ไม่ต้องทำตามนะครับวันนี้เนี่ยก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ